สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆ ไปขุดจิกุ่งที่สวนของสามบุญฟาร์มนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปค่ะ ไปดูนะคะว่าสามบุญฟาร์มจะมีอะไรบ้าง จิกุ่งจะเยอะไหมนะคะจิกุ่งคือจิ้งหรีดนะคะ ถ้าภาษาพื้นเมืองของเราจะเรียกว่าจิกุ่งนะคะ พร้อมไหมที่จะไปไร่สามบุญฟาร์ม พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วออกเดินทางเลยไป ระหว่างทางไปสวนสามบุญฟาร์มนะคะ เราจะผ่านทุ่งนาค่ะ บรรยากาศของ ทางไปสวนของสามบุญฟาร์มนะคะ เด็กๆกำลังมุ่งหน้าไปอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่สนอะไรเลยค่ะ เอารีบเดินหน่อยเด็กๆ ไม่ถึงง่ายๆนะจ๊ะสวนของสามบุญฟาร์มจ้า ทางมานะคะ ตอนนี้เราถึงแล้วค่ะไร่ของสามบุญฟาร์มโหเหนื่อยมากค่ะ ต้องใช้น้ำ เติมพลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วค่ะ พร้อมเดินทางสู่ไร่สามบุญฟาร์มมาถึงกันแล้วนะคะ เดินทางได้เลยจ้า นี่นะคะ ไร่สามบุญฟาร์มของเรามีมะละกอด้วยนะคะ แล้วเรามีฟักแมวค่ะ มีฟักแมวด้วย เดี๋ยวเราให้ดูฟักแมวนะคะ นี่นะคะ เรามีฟักแมวด้วยค่ะ นี่ค่ะ เรามีกาแฟด้วยนะคะ ของสามบุญฟาร์มปลูกกาแฟด้วยค่ะ ต้นกาแฟของเรา อ้าวเด็กๆเห็นต้นกาแฟเปล่า เห็น ไหน ขุมจิกุงอยู่ไหนหาซิหาซิหาซิมาหาซิ เฮ้ยนี่ไง
นี่อีแม่
โอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่นะคะขุมจิกุง
สองลูก
สองลู มาเดี๋ยวเราจะทำการขุดนะคะ เจอหางมันละ เจอหางละ หางมันเจอหางมันละ ตบก่อน เราเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดู ว่าจะได้ไหม เฮ้ยเราเห็นอะไรมัน เด็ก
หัว
หัวแล้วอ๋อ ได้แล้วได้แล้ว เจอแล้วนะคะ อ้าวเจอแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่หยิบก่อน ตรงนี้เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ค่ะ ตัวผู้สังเกตที่ปีกนะคะ จะมีรอยหยักหยักหยักแบบนี้นะคะ อ้าว จิกุงนะคะจิกุงนี่ฟ้าใสรู้จักไหม
สะดุ้งหมด
ชอบกินไหม ก็ชอบไหม
ไม่ค่อยเด้
ไม่ค่อยชอบเอาขวดมาใส่เอาขวดมาใส่ไว้ เอาขวดมาใส่ เดี๋ยวเราจะไปขูดต่อนะคะ ให้ได้เยอะๆวันนี้เราจะเอาไปทอดให้เด็กๆกินนะคะ เราจะเก็บเอาไว้ที่ในขวดแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกินตอนเย็นนะคะ โอเคค่ะเราไปหาคุ้มต่อไปเลยค่ะอีกคุ้มหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆดูนะคะว่ารูมันจะไปทางไหนอ้าวรูมันอยู่ทางไหน
ตรง
ช่วยคุณแม่หาหน่อยอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้หรือตรงนู้นนู้นมัน
แม่มีสองรู
มันทะลุออกรูอื่นแต่มีรูตรงนี้อีกหนึ่งรู
มีสอง
เดี๋ยวเราจะลองขุดทางนี้ดูนะคะ ต่อไป
อันนี้คืออีก
โอ้จิกุงนี่ก็จะอยู่ลึกมากเลยนะคะก็จะได้แต่ละตัวต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันค่ะ เอ๊ะแต่ตัวนี้เราเจอแล้วค่ะป้าใส่เอามีดให้แม่หน่อย อ้าวเดี๋ยวเรามาจิ้มดู เห็นก็
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนลูก อ่ะไปดู เห็นยังลูก เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ตัวที่สองนะคะ เอาเด็กใครอยากจับมั่ง เอาตัวนี้ตัวเมียนะคะกอยเอามาดูดิกอยตัวเมียเป็นยังไง
ก็
เอามาให้
ไปไหน
เพื่อนๆดูซิว่าตัวเมียมันหน้าตาเป็นยังไง โอ้จับดีๆลูกจับดีๆเวลาจับจับตรงหัวเอาไม่ใช่ตัวเมียค่ะตัวนี้
โอ้มีก็
ตัวผู้ค่ะผู้เหมือนเดิม อ้าวเอาใส่ขวดเก็บไว้ก่อนเลย
ขา ขา ขา
เอาเก็บไว้ในขวดเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปหา
ไปเอาขามา
คุ้มต่อไปนะคะ ตอนนี้หนูอิมอยากลองขุดดูบ้างนะคะว่าจะเจอไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เจออีกรูนึงเอาทำไงดีอะลองขุดดูต่อ
มันยอดมาก
ขุดต่อระวังเท้านะลูก เจอไหมหนูอิมจะไหวไหมลูก เอา โอ้ แค่จอบหนูก็จะยกไม่ไหวแล้วนะคะ ฮะ เจออะไรลูก เจอไส้เดือน และจิกุงเจอก่อ
อิ่มจิ้มหนูเพชร
เจอยัง เอาเห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะอิ่มอุ่นเจอละ
ไหน
อ่ะพากันออกมาสิ
มาที่แม่ดูนะ
ระวังมีดบาดมือนะลูก อ้าวค่อยๆเคลียร์
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาอิ่มมานี่
เอาให้พี่ช่วยอ่ะ
แปลงไปอ่ะ
เอาให้พี่ช่วยตัวนี้อิมบอกว่าจะขอจับ เองนะคะ เอาเจอไหมลูกได้ไหม ค่อยๆเคลียร์เจอละเจอละเอาเจอเท้ามันละ อ้าว เจอแล้วอีมูนเจอแล้วตัวเมียเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามือจับเอามือจับลูก
อิ่มมือ มันบาดกอ
ไม่บาดจับตรง อ้าวออกมาแล้วนั่นนั่น นั่นแมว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  ไหน จับตรงหัวมันจับตรงหัว
บอจับหัว
อ่ะขอดูด้านหลังหน่อยตัวเมียหรือตัวผู้ เอามองไม่เห็น
นี่มันกลับหัวอีกอ่ะ
เอาจับไงอันนี้นะคะดูด้านหลังจะเป็นตัวเมียนะคะปีกจะเรียบๆค่ะ เอาตัวนี้เป็นของอิมอูนเอาอิมอูนเก็บใส่ในขวดไว้ อ้าวได้แล้วจ้านั่นอ้าว
อิ่ม
ตกอีกละ ไม่ได้กินแล้วค่ะวันนี้ เอาจะได้ไหมเอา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  เอา
โอ้นี่จะใส่เอง
เป็นการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะวันนี้
มันจิ้มอิ่ม เอาได้ก็บอกโง่
วันนี้ที่เราพาเด็กๆมานะคะ จะเป็นวิธีการเรียนรู้ของการหากินตามพื้นบ้านของเด็กของคนชนบทนะคะสำหรับ บ้านเรานะคะ จะหากินตามไร่ตามสวนแบบนี้แหละค่ะ
แชมพู
เดี๋ยวเราไปหากันใหม่นะลูก
แชมพูในนี่นะ
อ้าว หลังจากเสร็จภารกิจของเราแล้วนะคะ วันนี้ เด็กๆกินอะไรคะเนี่ย
งอ
โอ้เงาะของสามบุญของเราปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีสารเคมีเลยค่ะ แล้วนั่งกินเงาะนี่ได้จิกุ่งกี่ตัวคะเนี่ย
หลายตัว
หลายตัวไหนมาเบิ่งดูซิ โอ้มันอยู่ในขวดนะคะ มองไม่เห็นแต่น้องๆบอกว่าหลายตัวค่ะ เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อย
สนุกไหม
สนุก
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ ที่เราพาเด็กๆมาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ เอาประสบการณ์ การใช้ชีวิต แบบบ้านๆวิถีชาวบ้านนะคะ การหากิน ตามไร่ตามสวนของเรานะคะ เด็กๆจะสนุกกันมาก นอกจากการดูมือถือและยังเป็นการช่วยให้เด็กได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ นอกจากการเล่นมือถือเล่นเกมนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนสิคะลูก ดีค่ะ อ้าว ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆค่ะ ระหว่างทางนะคะ แวะ เล่นน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ จากที่ร้อนๆค่ะ ก็แวะลำห้วยใกล้สวน ของสามบุญฟาร์มนี่เองนะคะ